ครับต่อไปหาบริเวณวิกฤต มีพิมพ์เขียวเลยเพราะว่ามันมีตัวเดียวครับตัว chi-square เป็นพิมพ์เขียว เอาไว้ให้เลือก ถ้าสองทาง สองทางนะครับหารสองนะครับ ไม่ยากถูกไหมครับ หารสองโอเคไหมครับถ้าทางขวา ทางขวาไม่ต้องหารครับ ไม่ต้องหารนะครับถ้าทางซ้าย ทางเดียวนะครับ ไม่ต้องหารครับ ตัวอะไรครับตัวอัลฟาอันนี้เป็นการทดสอบ สองทาง การทดสอบทางขวา การทดสอบทาง ซ้ายพิมพ์เขียวให้เลือกเลย นะครับตัวนี้ก็เรียก อัลฟาส่วนสองนะครับตัวนี้ก็เรียก หนึ่งลบอัลฟาส่วนสองเพราะตรงกลางนะครับ ไอ้ตรงนี้ก็เรียก หนึ่งลบอัลฟาส่วนสองก็เรียกอย่างนี้นะครับเรียกอย่างนี้ ตัวนี้ก็เรียกอย่างนี้นะครับ ไคสแควร์อัลฟา องศาอิสระ n ลบหนึ่งหมดเลยนะครับ องศาอิสระ n ลบหนึ่งนี่เป็นพิมพ์เขียวหมดเลยนักศึกษาเอาไปใช้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องเขียนละเอียดขนาดนี้เขียนให้รู้ว่านักศึกษาเข้าใจแล้วว่าจะต้องหาอย่างนี้พอ นะ n ลบหนึ่ง นะครับ ไม่ต้องเขียนรูปละเอียดขนาดนี้เขียนแค่นี้ก็ได้ เรารู้เรารู้เราจะหาอย่างนี้ก็พอ เข้าใจนะครับเขียนให้อาจารย์รู้ว่าคุณจะหา อย่างนี้แล้วก็ไคสแควร์ อย่างเงี้ยให้รู้ให้รู้แล้วก็หาค่าวิกฤต ให้เป็นก็เฉยๆเลยนะครับ องศาอิสระไม่เป็นไรเข้าใจไหมครับเพราะไงคุณจะต้องไปเปิดองศาอิสระ n ลบหนึ่งอยู่แล้ว นะครับ ต่อไปก็สรุปผล สรุปผล นะครับนักศึกษาเรา มีแค่สองอย่างยอมรับกับอะไรครับ เอ่อไม่ยอมรับหรือปฏิเสธนั่นแหละ ปฏิเสธ สรุปว่ายอมรับหรือไม่ยอมรับก็ได้นะครับแต่มีตัวเดียวนะยอมรับตัวนี้หรือไม่ยอมรับ โอเคนะครับเรามาดูตัวอย่าง นะครับ ดูตัวอย่างนะแล้วใจเห็นไหมครับว่าการทดสอบสมมติฐานไม่ยากถ้าเรามีความเข้าใจนะครับ ถ้า อันนี้ ไม่ท่องนะครับพวกนี้ไม่ท่อง นะครับห้ามท่อง นะครับ ต่อไปมาดูตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างที่ เจ็ดจุดเจ็ด โรงงานแห่งหนึ่งนะครับต้องการ สั่งซื้อชิ้นส่วนจำนวนหนึ่งที่มีความแปรปรวนของความยาว ไม่เกิน ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง มิลลิเมตร นะครับ มิลลิเมตร square นะครับยกกำลังสองนะครับผู้จัดการต้องการทดสอบว่าชิ้นส่วนที่ สั่งซื้อมามีคุณภาพหรือไม่ จึงสุ่มตัวอย่างชิ้นส่วนดังกล่าวมา ยี่สิบห้า ชิ้น แล้ววัดค่าความแปรปรวนพบว่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์สอง มิลลิเมตร square นะครับจงทดสอบว่าผู้จัดการจะยอมรับ ชิ้นส่วนจำนวนนั้นหรือไม่นะครับเนี่ยทดสอบผู้จัดการ เพราะฉะนั้นทดสอบแน่ๆเขาต้องการทดสอบว่ามีคุณภาพไหม คำว่าคุณภาพ ต้องไม่เกิน คำว่าคุณภาพของผู้จัดการก็คือต้องไม่เกินเท่าไหร่ครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ หนึ่ง เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทดสอบเนี่ยมันมีเครื่องหมายอย่างนี้อยู่นักศึกษา เพราะงั้น มันไม่เกิน มันมีเครื่องหมายอย่างนี้อยู่เพราะงั้นนักศึกษาสามารถเอามาตั้ง เอามาตั้งข้างบนอย่างนี้ได้เข้าใจไหมครับ เพราะฉะนั้นตั้งเครื่องหมายตรงนี้ได้แล้วตรงนี้แหละครับ ตรงนี้ต้องตั้งว่าอะไรครับ เกิน เห็นไหมครับออกมาเป็นอย่างนี้นะ แต่หลายคนเนี่ยอาจจะตั้งผิด อาจจะตั้งผิด ก็อาจจะตั้งเป็นอย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะ ตั้งอย่างนี้นะ หลายคนอาจจะตั้งผิดอย่างนี้นะอ่ะอันนี้ก็ตั้งไม่เกินว่ะไม่เกินอย่างนี้นี่หว่า อย่างนี้นะครับถ้าอย่างนี้ผิดทันทีเลยนะครับ เห็นไหมครับเพราะสิ่งที่เขาเชื่อเนี่ยมันมีเครื่องหมายเท่ากับไว้ได้ด้วย ไม่เกินไงไม่เกินต้องเอาไว้ข้างบนได้เข้าใจไหมครับโอเคตั้งได้แล้ว ต่อไปสถิติทดสอบ ตัวเดียวไม่ต้องเลือกอะไรมากเห็นไหมครับ ง่าย นะ ตัวเดียวนะครับเพราะงั้นคำนวณเลยครับ n ลบหนึ่ง s square โจทย์ให้มา เนี่ยตัวเนี้ย s square สุ่มมานะครับเพราะงั้นอย่า สิ่งที่ควรระวังคืออะไรครับ อย่าไปยกกำลังสองอีก ถ้าไปยกกำลังสองอีกก็น้อยลงไปอีกเข้าใจไหมครับเพราะงั้นระวังนะครับเขาให้มาแล้วอย่าไปยกกำลังสองอ่านให้ดีนะครับ ว่าเป็นส่วนเบี่ยงเบนหรือความแปรปรวนนะครับถ้าเป็นความแปรปรวนแล้วไม่ต้องยกกำลังสองแล้วนะครับต่อไปตัวข้างล่างเนี่ยครับตัวนี้ครับ ตัวนี้เนี่ย ให้ดูตัวนี้ ดูตัวนี้นะครับ ว่าตัวนี้เป็นซิกมายกกำลังสองหรือยัง ถ้าเป็นซิกมากำลังสองแล้วไม่ต้องยกกำลังสองอีก หลายคนเนี่ยจะผิดก็คือผิดตรงนี้ครับไปยกกำลังสองอีก นะครับมีจุดผิดอีก นะเพราะฉะนั้นต้องระวังนะครับ นะตัวนี้ไม่ต้องยกกำลังสองแล้วนะครับ ต่อไปคำนวณเสร็จก็ใส่คำว่า cal เพราะฉะนั้น chi square ตัวนี้ได้สี่สิบแปด สี่สิบแปดก็เก็บเอาไว้ ต่อไป อัลฟาเท่าไหร่ครับ ศูนย์จุดศูนย์ห้ ห้า ศูนย์จุดศูนย์ห้า ตัวนี้นะครับ ต่อไปอาจารย์จะเขียนหาค่าบริเวณวิกฤตให้ดูนะครับ บริเวณวิกฤต หาบริเวณวิกฤตเราก็ต้องใช้อะไรครับ ใช้อะไรครับ เขาใช้อะไร chi-square เราก็ต้องวาด chi-square ปัญหาก็คือเราใช้พิมพ์เขียวได้เลยตัวเนี้ยนะใช้พิมพ์เขียวได้เลย มันเป็นการทดสอบทางขวา ทางซ้ายหรือไม่เท่ากับ เพราะงั้นเราก็มาดูว่ามันเป็นการทดสอบอย่างไรอ่ะเป็นการทดสอบอะไรดูสมมติฐาน ทางอะไรครับ ทางขวาก็พิมพ์เขียวเลยไว้ข้างนี้เลย เห็นไหมครับ อาจารย์วาดรูปนี้ พิมพ์เขียวเป็นทางขวา เห็นไหมครับ ต่อไปตรงนี้ก็ใส่เลยหนึ่งลบอัลฟาอาจารย์ใส่ตำแหน่งนี้ เราก็เรียนแบบเลยพิมพ์เขียวอาจารย์ให้มาทางขวาเนี่ยเป็นหนึ่งลบอัลฟาวัดอย่างนี้ ทางจะเครื่องหมายมากกว่าถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นก็กลายเป็นอย่างนี้มากกว่าใส่อัลฟาลงไปศูนย์จุดเท่าไหร่ครับศูนย์ห้าใส่ตรงนี้จุดเก้าห้าเพราะฉะนั้นเปิดตาราง chi-square หาตำแหน่งอะไรครับตำแหน่งตัวนี้ครับหนึ่งลบอัลฟาองศาอิสระ n ลบหนึ่งก็คือ chi-square ตัวนี้ครับจุดเก้าอะไรครับห้าองศาอิสระเท่าไหร่ครับองศาอิสระอย่าลืมองศาอิสระยี่สิบห้าชิ้นลบหนึ่งเหลือยี่สิบสี่เพราะงั้นตัวนี้ยี่สิบสี่เปิดตารางเลยเปิดตารางเพราะงั้นอาจารย์เปิดตารางเลยนะครับเปิดตารางเปิดตารางไปที่ตารางท้ายสุดนะครับเราก็ไปดูองศาอิสระ